สวัสดีครับ ผมนายวันชัย พุทธเจริญครับ รหัสนักศึกษา หก สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง ครับ หมู่เรียน หกสิบสองทับสองห้า ครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Modulation นะครับ หรือการเปลี่ยนคีย์นะครับผม Modulation นะครับ หรือการเปลี่ยนคีย์ครับ คือการย้ายคีย์ออกจากคีย์เดิมนะครับ โดยอาศัยคอร์ดร่วมแบ่งออกเป็น สอง แบบครับ ได้แก่ Secondary Dominant นะครับ กับ Neopolitan Sixth ครับ การย้ายคีย์ด้วย Secondary Dominant นะครับผม ดังตัวอย่างผมจะยกตัวอย่างในคีย์ C นะครับ โดยผมจะใช้ ห้า เซเว่น ของ สี่ ส่งเข้าไปหา สี่ นะครับ ถ้าเราหา ห้า เซเว่น ของ สี่ ก็จะได้เป็น C Dominant นะครับ ก็คือ โด มี ซอน แล้วก็ T flat นะครับ ต่อมาส่งเข้าไปหาคอร์ด F นะครับ ก็คือ ฟาลาโด นะครับ วิธีการย้ายคีย์ของของ Secondary Dominant นะครับ ให้สังเกตที่คอร์ดที่เราส่งไปหานะครับ ดังตัวอย่างผมใช้ ห้า เซเว่น ส่งเข้า สี่ นะครับ ก็คือจะย้ายจะเปลี่ยนคีย์โดยเป็นคีย์ F นะครับผม โดยเราจะเป็นคีย์ F major หรือคีย์ F minor ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา และให้เขียนเลขข้างล่างของ ห้า เซเว่น ของ สี่ ให้เป็น ห้า เซเว่น ส่งเข้าไปหาคอร์ดที่หนึ่งนะครับ เพราะเราเปลี่ยนคีย์จากคีย์ C แล้วเป็นคีย์ F major หรือ F minor ครับ โดยก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ต่อมาครับ รูปแบบการใส่การย้ายคีย์ของ Secondary Dominant นะครับผม ดังภาพนะครับก็จะเห็นว่าผมใช้คอร์ดหนึ่งส่งไปหาคอร์ดที่หก ส่งไปหาคอร์ดที่สอง และก็ใช้เป็น ห้า เซเว่น ของ สี่ ส่งเข้า สี่ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนคีย์ไปหาเป็น F minor นะครับ เหตุผลที่เห็นว่าคีย์ คีย์ signature เป็น สี่ C flat นะครับ เพราะว่า F minor relative กับ A flat major นะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเป็น C flat นะครับ แล้วก็ใส่คอร์ด F minor เป็นคอร์ดที่หนึ่งครับผม ต่อมาครับ การย้ายคีย์ด้วย Neopolitan Sixth ครับผม เหมือนเดิมครับ ผมจะยกตัวอย่างในคีย์ C นะครับ ในคีย์ C นะครับ กฎของ Neopolitan Sixth นะครับ ก็จะใช้คอร์ดที่สองส่งเข้าคอร์ดที่ห้านะครับ โดยคอร์ดที่สองของคีย์ C ก็คือคอร์ด D minor นะครับ กฎของ Neopolitan นะครับ ก็คือตัว root flat ครึ่งเสียงนะครับ และก็ทำให้เป็นคอร์ด major นะครับ โดยก็จะกลายเป็น D flat แล้วก็ทำให้เป็น major ก็คือใส่ A flat เข้าไปนะครับ วิธีการย้ายคีย์ของ Neopolitan นะครับ ทาง Major นะครับ มันจะ fix ไว้เรียบร้อยแล้วครับว่ามันมันจะใช้ส่งไปคอร์ดไหนก็ก็คือใน Neopolitan จะเน้นไปทางคอร์ดร่วมนะครับว่าในคอร์ด D flat major นี้อยู่ในคอร์ดร่วม ใช้คอร์ดร่วมอะไรในคีย์ major มั่ง คอร์ดแรกก็คือ D flat major ก็คือเป็นคอร์ดที่ หนึ่ง ก็คือคีย์ D flat นะครับ ต่อมา D flat ไปอยู่ในคอร์ดที่ สี่ ของคีย์ A flat นะครับ ต่อมา D flat ไปอยู่ในคอร์ดที่ ห้า ของคีย์ G flat นะครับ เรามาดูทาง minor ครับ ทาง minor คิดไม่ไม่ยากเลยครับ ก็เหมือนเราคิดตรงข้ามกันก็คือ relative นะครับ คอร์ดที่หนึ่งถ้าทาง major คือคีย์ D flat ใช่ไหมครับ relative ของ D flat ก็จะเป็น B flat minor ครับ ก็จะอยู่ในคอร์ดที่ สาม ครับ D flat ก็จะไปอยู่ในคอร์ดที่ สาม ต่อมา A flat ถ้า relative ของมันก็จะกลายเป็น F minor นะครับ A flat D flat ก็จะไปอยู่ในในคอร์ดที่ หก นะครับ ต่อมา G flat ถ้า relative ของมันก็คือ E flat minor นะครับ คอร์ด D flat ก็จะไปอยู่ในคอร์ดที่ เจ็ด นะครับผม ต่อมานะครับ เรามาดูรูปแบบวิธีการใส่การย้ายคีย์ของ Neopolitan Sixth นะครับ ในตัวอย่างก็เป็นคีย์ C นะครับ คอร์ดหนึ่งส่งไปหาคอร์ดหก ส่งไปหาคอร์ดสี่ครับ แล้วก็ตามด้วย เอ็น ซิก หรือว่า Neopolitan นะครับ ส่งเข้าคอร์ดที่ ห้า เซเว่น นะครับ และก็เปลี่ยนคีย์เป็นคีย์ A flat นะครับ ก็ใส่คอร์ดที่ หนึ่ง ลงไปครับผม ครับผม ต่อมาครับ มาอธิบายบทเพลงนะครับ บทเพลงนี้ครับผมก็จะใช้คีย์ คีย์แรกก็คือคีย์ A flat major นะครับ จะมีการเปลี่ยนคีย์ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ โดยครั้งแรกผมจะใช้ secondary dominant นะครับ เปลี่ยนคีย์นะครับ ก็คือจุดตรงนี้นะครับ ก็คือผมจะใช้คอร์ดที่ หก แล้วก็ตามด้วย ห้า เซเว่น ของ สาม เปลี่ยนคีย์เป็นคีย์ C minor นะครับ เหตุผลที่คีย์ signature เป็น สาม แฟลตนะครับ เพราะว่า C minor relative กับคีย์ E flat major นะครับ ก็จะเป็น สาม แฟลตนะครับผม ต่อมานะครับ เปลี่ยนคีย์จุดที่ สอง ของผมก็จะเป็นตรงนี้นะครับผม โดยใช้ เอ็น ซิก นะครับ หรือ Neopolitan นะครับผม ก็จะเป็น เอ็น ซิก ส่งเข้าไป ห้า เซเว่น แล้วก็เปลี่ยนคีย์มาเป็นคีย์ D flat major นะครับผม ก็ ห้า แฟลตนะครับ บทเพลงของผมก็จะมีการใส่ Secondary Dominant ทั้งหมด สอง อันนะครับ แล้วก็มีใส่ Augmented Sixth อีก สอง อันครับ แล้วก็ Neopolitan อีก สอง อันนะครับ แล้วก็มีการใส่ N มีการใส่ nonchordtone ทั้ง สิบ รูปแบบกระจายตามบทเพลงนะครับ และยังมีการใส่ Counterpoint เพื่อให้เมโลดี้เป็นการผสานสอดคล้องไปด้วยกันนะครับ เชิญอาจารย์รับชมและรับฟังได้เลยครับ